พระแท้แท้ หนังสือดีดีมีให้อ่านก็บ่ค่อยศึกษากัน ก็พากันไปหลงแต่ไอ้พระที่เป็นปลอมขึ้นมา เฮ็ดเป็นพุทธพาณิชย์ หนังสือดีดีเพิ่นเขียนไว้ท่า หลักฐานประวัติศาสตร์ก็ให้มีให้เห็น ตัวอย่างพระที่แท้แท้ก็มี ไปหลงไปโง่งมงายกับสิ่งที่ คิดอ้างขึ้นมา ได้เงินได้ทองได้คำกัน หาขายไป เฮ็ดปลอมไป สิ่งใดที่สิตั๋วคนได้ ของแท้แท้ของเพิ่นมีแต่โบร่ำโบราณเฮ็ดเป็นพุทธบูชา ที่ควรคู่เก็บรักษาอนุรักษ์ไว้ บ่พากัน มาเบิ่ง อ้างอิงแต่อยู่ในเว็บในหยังฟังคำประโลมโลก บ่ได้ฟังความ หลายหลาย บ่ได้ศึกษาหลายหลาย ส่วนหลายหลายอย่าง เฮ็ดให้ขาดโอกาส ในการศึกษาพระกรุนาดูนอย่างแท้จริง ทุกมื้อนี้สังคมในโลกออนไลน์ได้มีการ ประโคมข่าวหยังต่างต่าง จะว่าแท้จะว่าปลอม ผู้บ่รู้ก็ไปเชื่อ ก็บ่มาสอบถามหรือบ่เคยมาพระบรมสารีริกธาตุ ที่นาดูน จักเม็ดจักเมียง เพิ่นก็พากันแต่นั้น เลยยังเสนอของดีดี ให้เบิ่ง ถ่ายของสะสมไว้ เพิ่นก็มีหนังสือให้อ่านให้เบิ่งอยู่เดะล่ะ หนังสือเพิ่น ได้ดี เพิ่นก็ อันนั้น มีของ แท้ของดี ทั้งกุเก่ากุใหม่ ได้มาได้ชม ผู้ใดผ่านมาผู้ใดเข้ามานมัสการก็ มาหามาชมได้ พระที่เพิ่นแสดงโชว์ เป็นบางส่วนที่เพิ่นสะสมไว้ ก็มี พระแผงพระ ต่างพระที่ขุดได้ใหม่ขุดได้เก่า ก็มี มี ก็เอามาเปรียบเทียบกันโดยความงาม หรือ โดยความแท้ของเนื้อพระ หรือขององค์พระต่างต่าง ที่เพิ่นได้จัดแสดงไว้ให้เบิ่งให้ชมกัน ถ้าบ่แท้บ่จริงผู้ที่ศึกษาได้อีหลีเขาก็ศึกษา ถ่ายไว้ให้เบิ่งให้เห็น ให้ดูให้ชมกัน ข้อนี้ผู้ใดสนใจจริงจริงก็ขอให้ ได้มาศึกษาได้มาชม อย่าสิไปหลงในเรื่องของ ฟังความของพวกที่สร้างพระปลอมมันก็สามารถ บอกได้ว่า พระนั้นแท้ได้ เพราะว่าเรายังบ่มีข้อมูล ต้องศึกษาหลายหลายก่อนก่อนที่สะสม มาบอกส่ำนี้ละเรื่องเกี่ยวกับ พระกุนาดูนเรา